มาท่านผู้ชมครับผมเฮียบอมจกมกนะครับแล้ววันนี้นะฮะเราอยากให้ท่านผู้ชมนะฮะมาดูนวัตกรรมใหม่มิติใหม่แห่งการเป็นแพที่แบบว่าโอ้โหดูนะฮะเขาเรียกว่าทุ่นลอยน้ำแบบสำเร็จรูปครับผมนะฮะในขนาดอยู่ที่สามคูณสามเท่านั้นนะครับ ก็จะมีหนูเฮงอยู่ด้วยหนูเฮงบินนี่ฮะ นะราวกันตกนะฮะเราเจาะให้อยู่ตรงนี้เลยนะฮะเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะฮะและทำไงรู้ไหมฮะ ต่อชิ้นนะครับนะรับน้ำหนักได้เกือบครึ่งตัน ย้ำครับฟังไม่ผิดครับ รับน้ำหนักได้เกือบครึ่งตันนะฮะของทุ่นนะในขนาดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ นี่ครับท่านผู้ชมครับและก็เป็นพื้นนะฮะ กันลื่นได้ดีมากมายเลยทีเดียวนี่คือนวัตกรรมใหม่ของแพลอยน้ำใครสนใจติดต่อมาได้ครับกับผมเฮียบอมจกมกในบริษัทธนะบอมนะครับช่องทางติดต่ออยู่ทางนี้ครับ แล้วเจอกันกับมิติใหม่ของแพลอยน้ำครับ